สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาเป็นครั้งแล้วครับผมก็นำเอาของเล่นเก่าๆนะครับผมซึ่งเก็บไว้ 20 กว่าปีแล้วนะครับ มารีวิวให้ชมต่อเนื่องนะครับผมพอพักนี้ก็ใกล้จะปีใหม่นะครับ ผมก็อยากจะเอาของเก่ามาให้ชม เดี๋ยวก็ พอปีใหม่แล้วก็จะมีของใหม่ๆบ้างของเก่าๆบ้างมาให้ชมอีกนะครับผม วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วผมก็เลยจะจัดงานกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมแจกของรางวัลในวันคริสต์มาสนี้นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับผมมาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ลุ้นรับของรางวัลนะฮะในวันปีใหม่นะครับ วันที่ 25 นะครับ รายละเอียดนะครับ สมัครเป็นสมาชิก VIP อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลยครับ หรือจะเข้าไปที่เพจของเด็กเล่นขนมเด็กกินก็ได้ครับไปอ่านรายละเอียดแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก VIP กันนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับต่างๆนะครับผมเอาละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับผมว่าคลิปนี้ของเล่นเก่าๆเมื่อ 20 ปีแล้วเด็กเขาเล่นกันแบบไหนยังไงนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นที่เหมือนคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคนละ หมายเลขเบอร์นะครับผมก็เป็นหุ่น INTERCHANGER นะครับ 2 in 1 นะครับผมนะฮะ 2 in 1 นะครับเหมือนกันนะครับ มาตรฐานมอกนะครับผมถ้าดูจากมอกแล้วก็เนี่ยฮะ2540 นะครับผมนะฮะก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ยมอกนะฮะนะฮะ2540 นะครับ ออกมานานแล้วมอกนะครับ นะฮะ2540 นะครับมอกนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ เนี่ย2540 นะครับ เก่าเก็บมากเลยนะครับผมเล่นเสร็จแล้วผมก็จะแพ็คเก็บไว้อย่างดีเพื่อจะได้เก็บไว้เล่นได้นานๆอีกต่อไปเป็น 10 ปี 20 ปีนะครับ ด้านหน้าแพ็คก็จะเป็นหุ่นลักษณะของ จะเรียกว่าเป็นเครื่องบินนะฮะเป็นเครื่องบินมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับผมสองลำสีเขียวกับสีแดงนะแบบนี้นะครับ สีเขียวแดงดำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังแพ็คของเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีคู่มือวิธีเล่น ไม่มีการแปลงร่างอะไรให้เห็นทั้งสิ้นนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนะฮะก็จะ <coughs> ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้องมาฝึกเล่นเองนะครับ แปลงร่างเล่นเอง รวมร่างเล่นเองอย่างนี้ครับ ผมก็เคยชินกับแบบเนี้ย ก็เล่นมาเป็น 10 ปี 20 ปีนะครับ ก็ชอบแบบนี้ครับ ผมมาดูกันเลยก่อนครับ เดี๋ยวผมจะแกะแพ็คให้ดูนะครับ ผมว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เราก็แกะออกมาเลยนะ เล่นเสร็จแล้วก็เก็บไว้อย่างเดิมครับ ผมมันจะได้เล่นนานๆนะครับ ผม ปึ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งลำแล้วก็เป็น เรียกว่าจรวดหรือว่าเครื่องบินนะครับเนี่ยมาดูเครื่องบินนะครับ เครื่องบินก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงามครับสีสันยังสดใสอยู่เลยครับนะแดงดำเขียวนะครับผมนี่ฮะเครื่องบินนะครับ ด้านล่างนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังดีอยู่เลยครับเนี่ยสวยครับ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นแบบนี้เองนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหนยังไงแปลงร่างยังไงนะครับ มีลูกล้อด้วยนะครับตรงนี้ลูกล้อฮะลูกล้อก็จะหมุนได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นลูกล้อนะครับนะฮะลูกล้อ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนี่ยก็ต้องดูนะครับส่วนเฮลิคอปเตอร์นะครับใบพัดนี่หมุนได้นะครับตรงฮะใบพัดหมุนได้นะครับ ฮะใบพัดหมุนได้ ครับผม ด้านข้างก็เป็นแบบนี้ด้านล่างก็มีลูกล้อให้นะครับ ลูกล้อให้สำหรับเข็นเล่นนะครับผม นะด้านล่างก็เป็นแบบนี้เห็นหัวหุ่นเลยนะครับเนี่ยหัวหุ่นแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นแขนนะครับผมเนี่ยสีสันสดใสสวยงามมากครับผม นะฮะเหมาะสำหรับที่ว่าสมัยก่อนเด็กๆก็ชอบอย่างนี้ครับ มีอาวุธด้วยฮะมีปืนตรงนี้นะครับ นะ ออกแบบก็เป็นปืนแบบนี้ด้านล่างด้านบนแบบนี้นะครับ ก็เป็นยาน เครื่องบินสองลำนะครับระหว่าง เครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์นะครับเรามาลองเล่นวิธีรวมร่างดีกว่านะครับอันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้เห็นหัวหุ่นอยู่ด้านในนะครับก็คงจะแปลงไม่ยากพับออกมาปั๊บก็เป็นแขนนะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นมือฮะกดออกมาปั๊บ ก็เป็นมือแล้วครับผมอันนี้ก็กดเป็นมือ นะ เรียบร้อยแล้วครับผมก็แค่นี้เองนะครับอันนี้หัวลงไปได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็อาจจะลืมบ้างหัวลงแบบนี้ครับ หัวลงแบบนี้เองนะครับ หัวลงแบบนี้ก็ไปหัวหุ่นแล้วฮะ แล้วต่อไปแบบไหนยังไงครับ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นขานะครับผม ก็มาดูกันครับมัน ไม่มีบอกวิธีเล่นก็จะยากนิดนึงสำหรับเด็กๆนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้อาจจะพับได้นะฮะเนี่ยพับได้ ครับพับแล้วยังไง ตรงนี้ก็อาจจะพับลงไปได้นะครับเนี่ยการเล่นปุ๊บเนี่ยพับลงไปแล้วครับ นี่ฮะพับลงปุ๊บ ก็จะได้นะครับอันนี้จะเป็นช่วงขานะครับ ขายืดได้ไหมยืดไม่ได้แล้วนะครับได้แค่นี้เองครับ เอามาดูเท้าครับเนี่ยเป็นแบบนี้ อ๋ออย่างนี้ฮะเนี่ยพับลงนะครับปุ๊บอยู่ท้ายจรวดฮะ พับลงก็จะได้เท้าแล้วครับอ๋อเป็นแบบนี้เองครับผมก็ได้ช่วงขากับช่วงลำตัวแล้วครับเป็นแบบนี้ นะฮะแสดงว่ารวมร่างนะครับตอนนี้การรวมร่างเราก็ต้องสังเกตนะครับเห็นไหมฮะ มีจุดเล็กๆแสดงว่าต้องเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับผม นี่เชื่อมต่อกับตรงนี้แน่ๆเลยนะครับนะฮะเป็นรู เราก็ เล่นเลยนะกดลงไปเลยครับสวนแป๊บ เนี่ยกดก็มันตรงจุด ด้านไหน ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่ามันแปลกๆครับสงสัยจะเป็นอย่างนี้มากกว่าครับนี่นะฮะมันจะเป็นกลมๆนะฮะเนี่ยกลมๆแบบนี้มันจะได้เป็นรูเชื่อมต่อแบบไอ้กลมๆตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกลมๆตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ แบบนี้มากกว่ามั้ง ก็ไม่น่าจะใช่ป่ะฮะ เพราะว่าเนี่ยเราก็ต้องลองเล่นดู มันจะเข้าได้ไหมเอ่ย ไม่น่าจะใช่ครับผมนะ อันนี้มากกว่าครับ แต่มันก็ เป็นช่วงข้างหน้า อย่างนี้แน่นอนครับผมนี่ฮะ เป็นอย่างนี้โอเคครับนี่ไงฮะได้แล้วครับผม พับลงมาเนี่ยครับผมการเล่นหุ่นพวกนี้มันก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับ เราไม่รู้นะครับเราก็ ค่อยๆ เหมือนกับว่าเรียนรู้การเล่นไปนะครับผมมาแบบไหนนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้กดก็ติดแล้วครับผมนั่นแล้วครับ กดด้านข้างนะครับติดละ มือนี่ตรงแขนไหล่นี่ขยับไม่ได้นะครับติดแน่นเลยครับเนี่ย ขยับไม่ได้เลยนะครับผม นะอันนี้ก็ดึงลงมา ปึ๊บก็จะได้ฮะมันยาวขึ้นนิดนึงนะครับดึงลงมาปึ๊บเนี่ยปึ๊บ อันนี้เองครับ แขนมือนี่ขยับได้ตรงนี้นิดเดียวแขนนี่หมุนไม่ได้ครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้ เสร็จแล้วครับ หุ่นตัวนี้ดูหน้าตาครับหล่อเท่ดีนะครับอ๋อมีข้างหลังนะครับพิมพ์ว่า ตรงนี้นะครับเนี่ย เล็กๆแทบจะมองไม่เห็น ให้ดูนะครับ Made in China นะครับผม อยู่ข้างล่างนะครับ Made in China นะครับ เนี่ย Made in China อยู่ตรงปีกนะครับผม จะมองไม่เห็นนะครับ Made in China ครับเรียบร้อยครับผม ก็จะได้หุ่นแบบนี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนตัวก่อนนะครับคือไม่มีอาวุธให้นะครับผมก็จะยืนแค่นี้จบแล้วครับผมเป็นหุ่นแล้วครับ เป็นแบบนี้เองนะครับ Made in China ครับผม Made in China อยู่ตรงนี้ ครับ แค่นี้เองครับหุ่นตัวนี้ก็ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับ ใบพัดหมุนได้ ครับผม แค่นี้ง่ายๆครับของเล่นเด็กสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยเราให้ดูปีกนี่ถ้าพับได้เป็นขาปั๊บ เนี่ย นี่ก็กางออกได้ปั๊บแล้วแต่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกันดีกว่านะครับผม เนี่ยนะครับได้ดูจบไปแล้วนะครับผมรอบๆตัวของหุ่น INTERCHANGER ตัวหนึ่งครับเป็นอีกแบบนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องบินกับเฮลิคอปเตอร์รวมร่างกันนะครับผมก็จะกลายเป็นหุ่นแบบนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะไม่มีอาวุธมาให้นะครับผม ดูจบไปแล้วนะครับสวยงามครับผม เดี๋ยวเรามาดู ของเล่นหรือว่าขนมขนมแถมของเล่นแต่อันนี้มันไม่มีของเล่นแถมให้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่เจลลี่ นะครับถ้าเกิดว่าเด็กๆคงไม่รู้จะรู้จักไหมครับเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นยาสีฟันดากี้นะครับผมสมัยก่อนก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้ที่เขียนว่า toothpaste jelly นะครับ toothpaste jelly นะครับผมนี่ครับ favorite taste นะครับ fruit jelly apple flavor นะครับผมก็คงจะเป็นและผมชอบตรงที่ว่ามันย้อนยุคดีนะครับผมนะฮะเป็นลักษณะของเยลลี่ที่ว่าเป็นหลอดยาสีฟันนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือสมัยก่อนก็จะมีนะครับยาสีฟันดากี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับผมนะไม่มีรูปนี้นะครับไม่มีรูปที่ว่าเป็นรูปผู้ชายใส่หมวกแบบนี้ดำๆแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นเยลลี่แปลกๆนะครับคืออยู่ในรูปของหลอดยาสีฟันนะครับในเวลาจะกินก็รู้สึกมันเป็นน้ำๆนะครับเนี่ยฮะ เป็นน้ำๆอยู่ข้างในนะครับผมนะฮะก็คงจะให้แกะฝาข้างในออกนะครับผมแล้วก็คงทานได้นะฮะเป็นน้ำๆนะครับเนี่ยฮะอู้หล่นมาเลยนะครับเนี่ยเป็นเยลลี่นะครับผมก็นึกว่ามันจะเป็นแข็งนะฮะออกมาแล้วครับเยลลี่นะครับ ลองทานดูด้วย ก็อร่อยดีครับผมอ่ะก็โอเคครับผมก็เป็นเยลลี่แบบน้ำอย่างเงี้ยฮะอาจจะแช่เย็นก็จะคงจะแข็งหน่อยนะครับนี่เอาขนมของกินของเด็กๆที่ยุคนี้สมัยนี้เขาทานกันก็จะเป็นแบบนี้มันแปลกๆดีฮะผมก็ชอบว่าตรงที่ว่าเขาย้อนยุคนิดนึงฮะแต่เด็กคงอาจจะไม่รู้จักครับดากี้ที่เป็นรูปผู้ชายแบบนี้นะครับนะฮะก็เป็นของแปลกนี่รสแอปเปิลนะครับผม วิธีกินก็ไม่มีอะไรเปิดฝาแล้วก็ทานได้เลยนะครับเอาของขนม ของกินของเด็กๆยุคนี้มาให้ชมกันนะครับผมแต่ว่ามันย้อนยุคนะครับแล้วก็หุ่นนะครับสวยๆนะครับ INTERCHANGER นะครับผมนี่ฮะ INTERCHANGER มาดูตรงนี้นะครับเห็นผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับมีตรงนี้ตามด้วยนะครับนะฮะ Made in China ฮะผมชอบครับเนี่ยฮะเพราะว่ารู้สึกว่า มันมี เขามีมาตรฐานคือเขาพิมพ์เป็นว่าพิมพ์ที่ประเทศไหนครับอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยชอบว่าเอ๊ะไม่ว่าจะพิมพ์ทำในประเทศไหนถ้าเขาพิมพ์อย่างนี้แสดงว่าของมันก็ต้องมีคุณภาพบ้างนะในระดับหนึ่งนะครับผม INTERCHANGER นะครับผม พร้อมกับยาสีฟัน toothpaste ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับเจลลี่นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผมก็จะหาของเล่นเก่าๆแปลกๆหรือใหม่ๆนะครับตามยุคตามสมัยมาให้ดูให้ชมกันนะครับผมนะ เก่าบ้างอาจจะมีการหลวมบ้างหลุดบ้างเล่นก็ต้องกลัวเสียหายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องระวังครับของเก่าๆตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ